โอเคค่ะ กลับมาสู่แลบร1นะคะ สมมูลกลความร้อน ตอนนี้เราจะเริ่มแนะนำอุปกรณ์นะคะ เรียกว่าชุดของไมคลอย ซึ่งสัมพันธ์กับรูปที่ 1.1 ในเอกสารประกอบการเรียนของเด็กๆนะคะ ฉะนั้นอุปกรณ์ชุดไมคลอยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง 1 คือขาตั้งนะคะ 2 คือสปริงยืด สปริงตัวนี้นะคะ เราจะใช้ในการคำนวณ F1 เนาะ ต่อมาก็คือริบบิ้นนะคะ อันนี้เราจะใช้ริบบิ้นสีชมพู ซึ่งในความเป็นจริงเด็กๆสามารถใช้ริบบิ้นสีอะไรก็ได้เนาะ อันที่ 3 ก็คือ แท่งทองแดงนะคะ แท่งทองแดงตัวนี้ ซึ่งเด็กๆจะต้องอ่านตัวเลขว่าทองแดงมีมวลเท่าไหร่จากหน้าตัดของมันนะคะ มันจะมีตัวเลขระบุไว้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้มันอ่านได้ 430 กรัม เด็กๆก็เขียนไปเลยว่า M ใหญ่มีค่าเท่ากับ 430 กรัม ต่อมา ก็จะมีตุ้มเหล็กคือมวล 1 กิโลกรัม เพื่อใช้ในการคำนวณ F2 นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเด็กๆจะต้องใช้เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ในการวัดเส้นผ่านศูนย์กลางของแท่งทองแดง ก็คือตัว D ใหญ่หรือ 2R เล็กที่อาจารย์ที่อธิบายเป็นข้างต้นแล้วนะคะ ฉะนั้นเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ตัวนี้เวลาคุณอ่านค่าคุณอ่านจากตรงไหน คุณจะต้องรู้ความละเอียดของเครื่องมือก่อนก็คือ S ส่วน N S ก็คือ 0.1 เซนติเมตรก็คือ 1 ช่องในสเกลหลักน้อยที่สุดคือเท่าไหร่คือ 0.1 เซนติเมตรแล้วสเกลเวอร์เนียร์มีทั้งหมด 10 ช่อง ฉะนั้นเด็กๆก็คำนวณความละเอียดได้ 0.01 หลังจากนั้นคุณก็เอาค่าที่คุณอ่านได้มา แล้วคุณก็จะต้องตอบด้วยทศนิยม 2 ตำแหน่งตามความละเอียดของเครื่องมือนะคะ ต่อไปเมื่อคุณทราบแล้วว่าเส้นผ่านศูนย์กลางได้เท่าไหร่ ต่อมาสิ่งที่คุณจะต้องทราบคือค่าความจุความร้อนจำเพาะของแท่งทองแดง ซึ่งอาจารย์ได้บอกไปแล้วก็คือ C เล็กคือ 0.092 แคลอรี่ per กรัม per องศาเซลเซียสนะคะ ฉะนั้นต่อไปก่อนที่คุณจะเริ่มทำคุณจะต้องประกอบอุปกรณ์ให้เป็นไปตามรูปที่ 1.1 ด้วยการพันริบบิ้นนะคะ ให้เป็นรูปตัว T แล้วก็เอาตัวแขวนมาช่วยในการแขวนมวล 1 กิโลกรัมนะคะ แขวนแบบนี้แล้วก็ปล่อยให้เขาติดที่พื้นนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็เอาฝาครอบนะคะ เสียบเข้าไปให้ริบบิ้นและแท่งทองแดงอยู่ในฝาครอบ เสียบเข้าไปให้สุดทางนะคะหลังจากนั้น คุณก็จะต้องเอาเทอร์โมมิเตอร์เสียบเข้าไปตรงกลางเพื่อใช้ในการวัดอุณหภูมิ ฉะนั้นก่อนที่คุณจะเริ่มหมุนเด็กๆดูก่อนว่าคุณจะเริ่มหมุนในทิศไหน คุณจะต้องจดตัวเลขว่าก่อนหมุนตัวเลขอยู่ที่ไหน แล้วคุณจะหมุนด้านไหนดีเพื่อให้มวล1กิโลกรัมยกขึ้น ฉะนั้นตอนนี้ที่อาจารย์สาธิตคือช่วงขณะเวลาที่เราเรียกว่า เริ่มหมุนหรือขณะหมุนนะคะแต่ก่อนที่คุณจะหมุนเนี่ย มันจะมีช่วง0ถึง4นาทีแรกคุณจะต้องอ่านเทอร์โมมิเตอร์ไปเรื่อยโดยที่คุณไม่หมุนแล้วดูว่าอุณหภูมิเริ่มต้นมีค่าเท่าไหร่แต่อันนี้เราเรียกว่าอุณหภูมิขณะหมุนฉะนั้นขณะที่คุณเริ่มหมุนไปแล้วสิ่งที่คุณต้องดูมีอะไรบ้าง 1. คุณจะต้องวัดอุณหภูมิหรืออ่านค่าอุณหภูมิเทอร์โมมิเตอร์ทุกๆ1นาที 2. คุณจะต้องอ่านว่าสปริงดึงลงมามีค่าเท่ากับกี่กรัมสมมุติว่าตอนนี้อาจารย์ดูนะคะว่าสปริงมันยืดลงมาที่200กรัมเวลาคุณหมุนเนี่ยสปริงเนี่ยมันจะยืดด้วยค่าคงที่ค่าหนึ่งถ้าคุณหมุนด้วยความเร็วคงที่แบบที่อาจารย์สาธิตขณะนี้นะคะฉะนั้นตอนนี้ถ้าคุณหมุนด้วยความเร็วคงที่แบบนี้ไม่มีความเร่งคุณก็จะได้ค่าที่อ่านจากสปริงเป็นค่า200กรัมตลอดตอนนี้เราก็จะเก็บค่านี้เพื่อเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมก็คือ200หารด้วย 1,000 คุณก็จะได้มวลเท่ากับ 0.2 กิโลกรัมแล้วคุณเอามวลนี้ไปคูณกับค่า G คือ 9.78 คุณจะสามารถคำนวณ F1 ออกมาได้หน่วยก็จะต้องเป็นนิวตัน ต่อมาค่าที่คุณต้องทราบตัวที่2คือ F2 F2 ได้มาจากอะไรคือมวล1กิโลกรัมคูณด้วย 9.78 ดังนั้น F2 คุณจะคำนวณได้เลยคือ 9.78 นิวตัน ดังนั้นคุณจะคำนวณผลต่างคือเดลต้า F ได้เท่ากับ F2 ลบ F1 หลังจากนั้นคุณก็จะดูว่าตัวเลขสุดท้ายคือตัวเลขอะไรคุณบันทึกไปเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณบันทึกไปแล้วว่าก่อนหมุนเอาตัวเลข2อันมาลบกันคุณจะได้ตัว n เล็ก n เล็กคือจำนวนรอบในการหมุน n เล็กคูณด้วยค่า2 pi r คุณจะได้ระยะทางทั้งหมดที่ทำให้เกิดงาน งานตัวนี้คือ delta W ที่อาจารย์ได้อธิบายไปเบื้องต้นแล้วนะคะพอคุณคำนวณ delta W ได้ คุณก็จะสามารถเอา delta W นี้ไปคำนวณค่า J ซึ่ง step ที่ 2 เราจะต้อง มา วัดอุณหภูมิแล้วก็คำนวณตามตารางที่อาจารย์ได้อธิบายเรื่องการคำนวณอุณหภูมิให้ได้อุณหภูมิที่แท้จริงแล้วนะคะซึ่งอันนี้อาจารย์อธิบายไปเบื้องต้นแล้วเนาะฉะนั้นตอนนี้เราก็ได้ครบทุกอย่างแล้วค่ะ